เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน Better Living ความร่วมมือขององค์กรชั้นนำขนาดใหญ่ที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อมและสร้างระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ยกระดับคุณภาพชีวิตที่เกิดจากการพัฒนาอย่างยั่งยืน SX Sustainability Expo มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน แนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนไปตลอดจนกระบวนการผลิตในห่วงโซ่คุณค่า เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ หรือ Net Zero นำเสนอในแง่มุมที่น่าสนใจและใกล้ตัวภายใต้ สี่ แกนหลัก การดูแลน้ำ แนวทางในการดูแลบริหารจัดการน้ำ การลดคาร์บอน หลากหลายมิติที่จะช่วยลดคาร์บอน พลังงานทางเลือกจากธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ สะท้อนผลลัพธ์ของความยั่งยืนจากนโยบายของหลายหน่วยงานและองค์กรชั้นนำ การจัดการของเสีย นวัตกรรมการบริหารจัดการขยะที่สามารถเพิ่มมูลค่า และแปรเปลี่ยนให้เป็นประโยชน์ในมิติต่างๆ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการลงมือทำอย่างจริงจังเพื่อโลกที่ยั่งยืน
Sustainability Expo SX สองพันยี่สิบสี่ กลับมาอีกครั้ง มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน พบกับ สอง เวทีหลักกว่า หกร้อย วิทยากร และช็อปชิมกินกู้โลกมากกว่า สี่ร้อย ร้านค้า SX Food Festival เปิดพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเยาวชน ไปกับ SX Kids Zone ช็อปกระจายที่ SX Marketplace และ SX Department Store สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก SX สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง หก ตุลาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เข้าชมฟรีแล้วพบกัน
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน